บาท
สวัสดีค่ะวันนี้เรามาคำตะกร้านะคะมาร่วมทำบุญ
แล้วก็ยอดรวมทั้งเบิดบาทนี่พี่น้อง เป็นเงินหก
เดี๋ยวเดี๋ยวหันหน้าสวัสดีค่ะ
ยี่สิบบาทเอาสาธ
เดี๋ยวให้เพื่อนให้เพื่อนถือกล้อุงให้ถือกล้องให้แน่จะไปร่วมทำบุญ้ป้าแดงละวันนี้จ้าจ้า
สาธุให้บุญคำนำอยู่เด อ ขึ้นลงลงเรือไปเหนือลองใต้ให้ผ่านได้ศัตรูหมู่มารทั้งหลายทั้งปวง
เออหันหันไปทางนี้ล่ะ นี่นี่หันไปทางโน้นเลยเจ้ากระมองนี่แหละ เจ้ากระมองในจอนี่แหละ
คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง
เออให้มันถึงได้
ให้ได้ดังความมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งทุกประการ
เดมอง
ให้อุอามุมะมุมาสาธุสาธุสาธุ
เออหันเอาแล้วก็หันมาให้มันถึกแล้วเออถึกแล้วมันแจ้งแจ้งมันแจ้งแจ้งเอาเอามาร่วมทำบุญ
นั่งหน้านั่งเต้นบ้องคุณค่ะ
กล้องนี้กล้องนี้ของเรากล้องนี้
เพื่อนไหลไหลไหล
เอาโอเค
แม่คำเพียรบ่
คำเพียรสายเย็นนะ
สาธารณสุขอำเภอ คำตะกร้า
เก่าเก่าเก่าอดีตอดีตอดีตสวัสดีจ้าอ่าอ่ามาหัดมาถึงคือเก่าเด้อบ่ได้ถิ่มเด้อ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงแปดศูนย์
ใส่ปากกาสีแดงบ่ได้เขียนยันมันบ่คิ้ววะ
โอ้
เคยอยู่ทำงานอยู่นี่
อดีตสาธารณสุขอำเภอคำตากล้าเนาะครับ แม่นเพิ่นสิเกษียณไปแล้วเพิ่นก็ยังบ่ลืมบุญลืมคุณเนาะครับที่
เก่า มาหัดมาถึงคือเก่าสวัสดีค่ะหัวหน้าชุมพลสวัสดีค่ะ
บ้านเคยอยู่อู่เคยนอนเนาะครับที่ได้มาสร้างสรรค์
ขอบคุณค่ะ
ไว้ให้กับพี่กับน้องเพิ่นก็ได้มาร่วม
ไหมคะ
บริจาคเป็นปัจจัยห้าร้อยบาทเด้อพี่น้องเด้อ
ขอบ ขอบคุณค่ะ อ้าวบ่เป็นหยังค่ะ
ก็ขอให้บุญคำนำอยู่เด้อแม่เด้อออกไปแล้วก็ให้มีแต่ความสุขความเจริญ
ไปไปถ้าพูดมันยังเย็นมองนี้หอน
แต่ว่าก็ยังคิดฮอดคือเก่าเพราะว่าเพิ่นเคยได้มาสร้างอ่าอยู่กับสสอเฮาเนาะเพิ่นเป็นอดีตสาธารณสุขอำเภอครับ
สวัสดีค่ะ
ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณหลายๆ
ยูทูบเบอร์ แม่เพียร วานอนชาแนลนะคะ ช่องนี้
เราเพิ่นไปทำซ่องให้ สวัสดีค่ะสวัสดี
ช่วยติดตามหน่อยนะคะ
ครับท่านพงศักดิ์พงเก่าวงเนาะครับ
ช่องแม่เพียรวานอนชาแนลค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ
เพิ่นก็ได้เอาซองมาส่งอีกสี่ซองพี่น้องก็ขอ
ช่องแม่ ช่องแม่เพียรวานอนชาแนล
ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อท่านเด้อ
ป้าเพชรช่วยติดตามหน่อยนะคะ
เฮ็ดกิจการอ่าน้ำเนาะเพิ่นส่งน้ำเด้อครับครอบครัวของคุณหมอหวาน
ค่ะ เดี๋ยวหนูเลาะให้เด้อ เดี๋ยว เอาเอาไว้
และก็ส่งน้ำให้กับพี่กับน้องเฮา
ระวังอย่าถือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เด้อ
บ่มีบ่มี
เทิงเขตอำเภอคำตากล้าเนาะครับทุก
โอเคไปได้ เออดีแล้ว
เลาะเลาะ
หมู่บ้าน ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองเด้อท่านเด้อให้ได้ดังความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการ
ให้เจอลูกน้องเก่า คุณครูคุณครูขาช่องแม่เพียรวานอนชาแนลนะคะ ช่วยกดติดตามหน่อยนะคะ <laughs> เออ เดี๋ยวนะ
หัวหน้าเปียกหัวหน้าเปียกผู้ช่วยเปียกคุณนะ
ครับสวัสดีครับ ช่องแม่เพียรวานอนชาแนลนะคะ
โอ้สาธุสาธุท่าน
สวัสดีค่ะ
มา
เอฟ ซี ค่ะ เอฟ ซี
เอฟ ซี วันนี้แม่เพียร วานรชาแนลให้เกียรติมาทำบุญประทานข้าวเปลือกร่วมกับ
ครับขอกราบเรียนเชิญเด้อครับเขานั่งเก้าอี้กินข้าวกินปลาครับ
สำนักงานสาธารณสุขอำเภอคำตากล้านะคะ สวัสดีค่ะ
มื้อนี้สำนักงานเกษตรอำเภอครับเพิ่นก็ได้มารวมทีมงานของเพิ่นเนาะครับ
ช่องแม่เพียรวานรชาแนลนะคะ <laughs> ช่วยกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ
อ่าหา
ได้ <laughs> สวัสดีค่ะ
สี่หาท่านเนาะ ได้มาร่วมทำบุญในมื้อนี้เป็นจำนวน หนึ่งพันเด้อพี่น้องเด้อก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณเนาะครับสำนักงานเกษตรอำเภอคำตากล้าเฮา
สวัสดีค่ะ <laughs>
เพิ่นก็บ่ได้ลืมเนาะครับก็ได้มาทำบุญช่วยกัน
สวัสดีค่ะ
อ่าค่า
มาแล้วมาแล้ว <laughs> ได้แปดนาทีแล้ว
เพิ่งได้สามนาทีเอง
อ้าวก็ตั้งไว้นี่แหละตั้งไว้ให้มันไปทางนั้นเลย
อ่ะโอเคค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ถือกล้องให้นะ
ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณครับเกษตรอำเภอเนาะครับทีมงาน
เอา
ของเจ้าหน้าที่เนาะครับเพิ่นก็ได้มาร่วมบริจาคเป็นปัจจัยหนึ่งพันบาทอาสาธุ
โอ้โหกับข้าวสวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะ อ่า
สาธุเด้อ
โอเค เพื่อนนะ
ให้บุญคำนำโยเนาะครับ
เออ
ให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานของท่านเนาะครับทุกท่านทุกคน
นางมีกาแฟอยู่บ่ลูกเอากาแฟมาเลยเด้อจะแก้วเด้อบ่แล้วเด้อ บนสำนักงานเฮา
ให้มีแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุวันนาสุขาภละ
เอากาแฟดำหรือกาแฟอะไรคะ ถ้ามีกาแฟดำก็ได้
ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้
มีกาแฟสำเร็จรูปก็
อ
ได้ได้
คิดเงินไก่เงินไหลมาคิดทองไก่ทองไหลเข้าให้ได้ดังความตั้งใจในปีใหม่เนาะครับปีใหม่มาฮอดแล้วก็ให้คือแก้วหน่วยเดิมขึ้นรถลงเรือไปเหนือลงใต้ให้ผาแพ้ศัตรูหมู่มารทั้งหลายทั้งปวงอาสาธุสาธุสาธุ
ป้าแดงกินแล้วบ่เข้านั่น เออ เอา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  เดี๋ยวนั่งรอนั่งรอหมอหวานก่อนหมอแคทก่อนอืมเดี๋ยวก็มา
ค่ะค่ะแล้วไปหาอยู่นั่นน่ะ
เออมามา
มาผู้เดียวบ่
มาผู้เดียวซนเพื่อก็ยังบ่ได้เวลาหอยขับรถมานะเคยมาอยู่อ่ะลำไรหยัง <laughs> มันจะทางอยู่เว้ยขับรถกินกินมาทางคำพูทองนั่นแหละ
จักทางอยู่หรอกเนาะ อ๋อ
อุ้ยอุดมสมบูรณ์
จ้า
หมอแคทก็มาดวงเพิ่นไปหามื้อนั้นเออว่าไปไปว่าฮอดยามไปแท้ละมื้อนี่ฮอดมื้อมันเหรอ
มื้อเนี้ยจังหันมาอยู่บ่ใส่บาตร
เออยันบ่ได้มาอยู่ดอกมามื้อเดียวนี่ละ <laughs> เพิ่นเพิ่นมา
อ้าว
มาตำมะหุงจุดจวดแบบนี้ อู้หลายอันแทนแนวอยู่นะกิน
ผัดเส้นก็แซ่บแซ่บ
อาวุธอาวุธ ส้มตำมากลางๆแบบนี้
กินน้ำแข็งไหมคะ
เอาอยู่
มันร้อนเนาะ
ป้ามีฮอตมกอันนี้เนาะมกไข่ปลา
จะให้พี่อ้วนมานั่งเป็นหมู่
โทษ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 
ใส่พี่โอนอยู่เสเดอ
นี่ละเฮิรนยับไปหาเรา
คุณน่ะกาแฟพร้อมเอาตั้งเลยลูก ขอบใจมากโอ้โห น้องลาน้องลา ว่าอยู่ว่าลืมอย่างอันอันเสียบน้ำฮอนว่าสิกินกาแฟ อาบน้ำแล้วเรามาซื้อ
เดี๋ยวเอาเอาไปให้ทางนั้นเนาะ
อืม
สวัสดีครับคุณลูก
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณนั่งทั้งคุณ
ยังยังบ่ได้ของหวานแซ่บกันเลยเอามา
เพื่อนน่ะเพื่อนถือมาน้ำยันบ่ได้กิน อันว่าสิแวะลงน้ำอ้วนโอ๊ยมันบ่อยู่แล้วล่ะมันไปแล้วล่ะวันนี้วะขับรถเลี้ยวโค้งมาเลย
ไป ยันประตูมาก่อนผมก็มานึ่งแป๊บเดียว
เออ บ่ยูเทิร์นเลยมองหันมองบ้าพอโลออกมาโรงเรียนนะ
ทั้งวันวะ
บ่ ยังโชคดีอยู่ยัง
โอ้ยบ่ค่อยกินเนี่ยบ่จำเป็นจะบ่กิน เพราะว่าของคนเป็นแต่เด้
โอ้มื้อนี้วันจันทร์เนาะเขาเจ้าสุดสีกะกีหลาย
ราษฎรก็ต้องสุดแบบนี้ละ
เออเอาตำบักหุ่งมันใส่นี่สลับที่กันกับตัวนี้อ้วน
ตำบักหุ่งแซ่บเด้
เออนั่นแหละคืออยากกินตำบักหุ่งคือสิแซ่บ ไม่ปะ ข้าแต่ส่วนผู้นั้นผู้นี้บ่ได้มานะสิส่วนเอาหมอหนูก็ย่านนานมา
เลียวเบิ่งอยู่ ผมก็มานั่งหน่อยนึงผู้บ่มีหมู่ก็เลยไปนั่งพุ่น
บ่อันนี้นั่นรถป้าก็จอดอยู่พอดีมีห้องให้จอดอย่างดี เขาจัดให้แล้วตัวนี้ว่าจอดหมองนี่แหละว่ะ
ยังบ่ทันได้สวัสดีเป็น
ยังบ่สวัสดีป้าแดงบ่สวัสดีเราเด้อ อันอัน หมอสุนเดหมอสังคีบเด
หมอทุนฮอดอยู่ได้สั่งชีพยก
นัดเพิ่นอยู่ที่อาจจะมาแน่สักหน่อยหมอสุน คือพ่อเขาจัดปีใหม่
แม่แดงกินแล้วบอก
กินแล้วเรียบร้อย
คือพ่อเขาจัดปีใหม่นั่น
แกงอ้อมได้แล้ว
อืม
แกงทำไมกำลังแกงทอดปลา
ทอดปลาทอดปลา
กำลังทอด
เหรอ
ใจเย็นๆ
ใจเย็นๆกินช้า
แล้วยังเพิ่นได้เห็นยังยัง
อันกล้องนี้ยังอันนั้นอยู่บ่เนี่ย
ๆยังทำงานอยู่
ต้องเอาเสื้อมันหันไปทางพี่อ้วนดอกเนาะ
เออ ให้ไปทางคุณหรอมาครับอติ
อร่อย
ได้จักนาทีแล้ว
นะครับแป๊บนึง
ดูก่อน
เดี๋ยวหนูไปเอาอัน
เออให้มันได้สิบนาทีจังลง
อร่อยไหมคะ
แซ่บไม่ได้อร่อย
ทำไมมาคนเดียว ได้แปดนาที
แม่บ้านไม่อยู่ก็เลยมาคนเดียว
อย่าลืมห่อไปให้ลูกด้วยนะ
เป็นนะ จากเนื้อมันไง
แซ่บบ่คุณลุง อร่อยมากอีหลีเนาะไม่ได้คิดตัวได้เนาะ ลุงหมอลุงหมอ ฮอดทั่วโลกได้นี่ ทั่วโลก สวัสดีกล้องแม่เพียรวานอนชาแนลช่วยติดตามหน่อยนะคะ
ครับ
เข้าไป YouTube พิมพ์ค้นหาแม่เพียรวานอนชาแนล
เดียวกันได้เนาะค่ะ
ทั่วโลกทั่วโลกได้ทั่วโลกได้ คุณพี่วรุณี ขอบคุณอสมที่น่ารักทุกท่านนะคะ ที่ช่วยกันอย่างขมักเขม้น ร่วมแรงร่วมใจทำงานบุญประไทยข้าวเปลือกในวันนี้ คุณ พ่อประมวลใจแน่นประธานอสมตำบลแพทย์นะคะ ร่วมมาตั้งแต่เช้า สิบนาทีแล้วก็คงจะได้ สิบนาทีแล้วค่ะอาลง
มาหัวหน้ามา
นะคะ วันนี้เรามา เยี่ยมสสอคำตากล้านะคะ คุณจุมพล เจริญศิลป์ ขออนุญาตลงไลฟ์นะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย